นางราหับหญิงกล้า นางราหับอาศัยอยู่ที่เมืองเยริโค ซึ่งอยู่ในดินแดนคานาอัน ดินแดนแห่งพันธสัญญา นางราหับเป็นหญิงโสเภณีพักอยู่ในเมืองเยริโคนั้น เมื่อพระเจ้าได้สั่งโยชูวา ให้เดินทางเข้าดินแดนคานาอัน โยชูวาก็ได้ส่งสายสืบสอดแนม เป็นจำนวน2 คนเข้าไปใน เมืองเยริโค เพื่อที่จะ ตรวจดูในเมืองเยริโคและในแผ่นดินนั้นด้วย แต่ว่าก็มีคนมาทูลกษัตริย์เมืองเยริโคว่า ชนชาติอิสราเอลได้ส่งสายลับบางคนเข้ามาในเมืองนี้ กษัตริย์จึงใช้คนไปสั่งราหับว่าจงส่งคนเหล่านั้นซึ่งมาหาเจ้าในบ้านของเจ้าออกมาให้เรา เพราะเขามาเพื่อจะสอดแนมดูทั่วแผ่นดินของเรา แต่ว่าราหับ ได้ซ่อนชายทั้งสองนั้นเสียแล้วกล่าวว่ามีผู้ชายมาหาข้าพเจ้าจริง แต่เขามาจากไหน ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบจงรีบตามเขาไปเถิดคงทันเขา แต่ว่าความจริงนั้นราหับได้พาทั้งสองขึ้นไปบนหลังคาแล้วซ่อนตัวเขาไว้เมื่อชายทั้งสองนั้นยังไม่นอนนางราหับก็ขึ้นไปหาเขาบนหลังคากล่าวแก่ชายนั้นว่าดิฉันทราบแล้วว่าพระเจ้าประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่าน ความครั่นคร้ามต่อท่านได้ตกอยู่บนเราทั้งหลายและบรรดาชาวแผ่นดินก็ครั่นคร้ามต่อท่านแล้วนางราหับก็ขอให้ผู้สอดแนมทั้งสองคนสาบานว่าจะเมตตาต่อเธอและต่อครอบครัวของเธอและให้มีสำคัญอันแน่นอนต่อกันแล้วนางราหับก็หย่อนเชือกพวกเขาทั้งสองลงทางหน้าต่างนางก็เลยบอกว่าจงขึ้นไปบนภูเขาโดยเกรงว่าผู้ที่ไล่ตามจะพบเข้าจงซ่อนตัวอยู่ที่นั่น3 วันจนกว่าผู้ที่ไล่ตามจะกลับแล้วค่อยเดินออกไป ชายนั้นจึงให้ เธอผูกด้ายแดงไว้ที่หน้าต่างซึ่งราหับได้หย่อนชายทั้งสองคนลงไปนั้น แล้วก็สิ่งนี้จะเป็นหมายสำคัญ และในที่สุดราหับเองก็สัตย์ซื่อไม่ได้แพร่งพรายความลับนี้แก่ผู้ใด และ พระเจ้าเองก็ปกป้องเธอตามคำสาบานของ ผู้สอดแนมนั้น เป็นไงครับเด็กๆขอให้เรามีความเชื่อและความกล้าหาญเช่นเดียวกับ ราหับนะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ